สิ่งที่มันยากลำบากตอนนี้คือเขามีผู้เล่นจำกัด สิ่งที่ลิเวอร์พูลมันแก้ไม่ได้ก็อาจจะเป็นเกมแดนกลางด้วยค่ะ ต่อให้ไม่มีตัวเจ็บเนี่ย กลางลิเวอร์พูลก็ยังโหว่อยู่อย่างเงี้ย
อย่างดาร์วินนูเยสเนี่ย
ค่ะ
มันจะเปลี่ยนวิธีการเล่นของลิเวอร์พูลยังไงบ้าง
แฟนบอลลิเวอร์พูลเป็นอะไรที่หนูก็คิดว่าเป็นหนึ่งในแฟนบอลที่ดีที่สุดในโลก ตราบใดที่ลิเวอร์พูลมีคล็อปอยู่ ลิเวอร์พูลก็จะกลับขึ้นไปอยู่ในเส้นทางตัวเองได้
สวัสดีครับ นี่คือเคลียร์ริมเส้นถามจริงตอบตรงกับบุคคลในวงการกีฬาอยู่กับผมเจวรปัตรทุกวันพฤหัสบดีครับสองทุ่มทาง YouTube ไทยรัฐออนไลน์แล้วก็ Facebook Thairath Sport ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับส่วนวันนี้ครับเรามาเข้าเรื่องประเด็นฟุตบอลนอกกันดีกว่านะครับมันก็ต่อเนื่องกันแหละครับไม่แมนยูก็ลิเวอร์พูลนะครับเราเชิญบรรดากูรูฟุตบอลครับมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันวันนี้เนี่ยเป็นคิวของหงแดงลิเวอร์พูลครับทีมที่ครองใจคนไทยมากสุดอีกทีมหนึ่งก่อนนี้ผมมีโอกาสเคยพูดคุยกับพี่กุยหรือว่าคุณตังกุยนะครับหนึ่งในคอลัมนิสต์แฟนหงแดงพันธุ์แท้เกี่ยวกับผลงานของทีมในช่วงโค้งสุดท้ายเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา ส่วนในครั้งนี้ครับซึ่งเป็นช่วงที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่เป็นที่เรียบร้อยบุคคลที่จะมาพูดคุยกับเราถึงทีมลิเวอร์พูลก็คือน้องมายครับพิชญานิน ธีรกะวีกุล
แม้ฉันตั้งแต่ที่ดี
หรือว่าแฟนบอลในบ้านเราเนี่ยรู้จักเธอในนามของเปี๊ยกบางใหญ่ครับอดีตรองแชมป์แฟนพันธุ์แท้หงแดงลิเวอร์พูลในปี
ด้วยเขามีวินัยเขาแบบเป็นคนแบบ คือต่าง
สองพันสิบห้า ครั้งนี้เราพูดคุยกันเนี่ยเป็นการบันทึกเทปไว้ในช่วงหลังจากจบศึกแดงเดือดหรือว่านัดที่สามของซีซั่นนะครับซึ่งเป็นแมนยูเฉือนชนะหงแดงไปได้ สองหนึ่ง แน่นอนครับเรื่องราวที่ถูกหยิบยกมาเล่าสู่กันฟังก็หนีไม่พ้นผลงานของทีมหงแดงลิเวอร์พูลสภาพทีมทั้งในช่วงปรีซีซั่นหรือว่าการออกสตาร์ทฤดูกาลที่ไม่สามารถชนะใครได้เลยในพรีเมียร์ลีกสามเกมแรกก็นับเป็นสถิติที่เลวร้ายที่สุดในรอบกว่าสิบปีแต่ว่าแฟนบอลส่วนใหญ่นะครับยังเชื่อมั่นในฝีมือการทำงานของเยอร์เกน คล็อปป์ว่าจะสามารถพาทีมหงแดงให้กลับมาอยู่ในเส้นทางของชัยชนะแล้วก็โอกาสนะครับในการลุ้นแชมป์ไปคุยกับเธอดีกว่านะครับน้องเปี๊ยกบางใหญ่ครับ เป็นไงครับผลงานลิเวอร์พูลออกสตาร์ท
อื
pre-season ตอนแรกเรานึกว่าเราจะอยู่ด้วยกันนะ
ม อ่า
สองเกมแรกเหมือนเราอยู่ด้วยกันแต่ว่า
ก็ตามที่เห็น
ใช้คำว่าเรานะเพราะว่า <laughs> พี่เจมส์แมนยูแต่ว่าของเรานี่คือลิเวอร์พูลแล้วก็ในช่วง
อะ
ในช่วง pre-season มันก็ทำท่าไม่ค่อยดีป่ะ
คือ pre-season มันอาจจะนับไม่ได้ด้วยพี่ เพราะว่าช่วงนั้นก็เหมือนลิเวอร์พูลเขามีแมตช์คอมมูนิตี้ชิลด์ เขาก็อาจจะพยายามเตรียมตัวความพร้อม
เออเออก็จริง
แล้วก็ไปเล่นคอมมูนิตี้ชิลด์ก็เล่นดี เจอแมนเชสเตอร์ซิตี้เล่นดี
เขาเล่นเต็มที่ป่ะคะในมุมเราอะ
คือหนูว่าเต็มที่
นั่นแหละมันอาจจะทำให้แบบว่าตัวเติมมันเจ็บเอ้ยแต่มันก็
เออ แต่มันมีคือมันมีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บช่วงที่ผ่านมาอย่างตัวเด่นๆเลยคือเตียโก้คันทาร่าอย่างเงี้ยเจ็บ
มันก็เจ็บมาก่อนไหม
พอเจ็บปุ๊บกลางก็ไม่เหลือใครแล้วโกนาเต้ก็มาเจ็บอีก
อืมจบ
โกนาเต้ก็ยัง
เออ
ยังกลับมาลงไม่ได้ มองมาหน้าสำรองตอนนี้คือมันไม่มีตัวที่จะทดแทนได้ดิโก้โชต้าก็ยังกลับมาไม่ได้ ก็ยังมีต้องพักฟื้นอยู่
เออ นี่นี่เราเราแค่นึกกันเร็วๆนะเพราะว่าอย่างเกมแดงเดือดถ้าเราย้อนกันไปเนี่ยน่าจะสองสองที่ก่อนนะเราที่มันจบแดงเดือดไปเนี่ยก็ดูสำรองแล้วเนี่ยปกติสำรองแมนยูนี่คือเอาจริงห่วยมาก
ค่ะ ค่ะ
แต่
<laughs>
แดงเดือดที่ผ่านมาสำรองลิเวอร์พูลหนักกว่านะ
โอ้โห เห็นแล้วแบบแฟนลิเวอร์พูลปัดเหงื่อ พูดตามตรงในเกมแดงเดือดอะค่ะ เราดูสิบเอ็ดตัวจริงปุ๊บเนี่ย แฟนลิเวอร์พูลถอนหายใจ เฮ้อ วันนี้ต้องใช้ยาดมอีกแน่นอน คืออย่างหนูมองแล้วหนูยังรู้สึกว่า
อืม
คือถ้ามันลงไปแล้วมันดีมันดีไปเลยพี่ แต่ว่าถ้ามันไม่ดีเนี่ยมันก็จะเป็นสภาพเหมือนแดงเดือดที่เราเห็น
ไม่แต่แต่จริงๆพูดถึงว่า
อืม
ก่อนเกมมันไม่มีมุมแบบนี้คือจากแฟนแมนยูเราทำใจอยู่แล้วว่าอู้เสมอแล้วก็บุญแล้วแต่แต่แต่แฟนหงส์อะเอาจริงๆทำไมคิดอย่างนั้นคะ
คือ เฮ้ยแต่ คือคือ คือหนูอ่ะ หนูก็ให้ทัศนะก่อนเกมเนาะ ก็ไลฟ์สดอะไร หนูพูดเลยว่านัดนี้มีโอกาสที่จะออกเสมอสูงมาก ด้วยความที่ว่ามันมาเจอกันจังหวะที่ต่างคนต่างไม่ดี แล้วแมนยูก็เล่นในบ้าน ต้องการสามคะแนนแรก เขาต้องการแต้ม
อืม
แมนยูยังไม่มีแต้มเลย ในขณะที่ลิเวอร์พูลเองก็ยังหาชัยชนะไม่ได้ มันก็มาเจอกันในจุดที่ ทั้งคู่ต้องการคะแนน ก็ต้องยอมรับว่าเมื่อวันเมื่อแดงเดือดที่ผ่านมา แมนยูดีกว่า ดีกว่าตั้งแต่ผู้รักษาประตูเดกาก็เซฟได้
อืม
เกมรับก็ดี ลิซานโดมาร์ติเนสเล่นดีมาก เกมแดนกลางก็ดีกว่า
อ่าใช่
มีคริสเตียน เอริกเซน แม็กโทมิเน่ เกมแนวรุกมีโอกาสก็ทำได้ ในขณะที่ลิเวอร์พูลเองกลางเกมระหว่างแดนกลางกับแนวรับมันมันห่างกันมันห่างกันมากเลยค่ะ
อืม
มันโบไปเลยมันหายไปเลย ไม่รู้ได้ลงหรือเปล่าด้วยซ้ำ <laughs> ไม่รู้ไม่รู้ว่ากลางถูกส่งลงสนามหรือเปล่า
อ่าใช่ใช่ใช่ มัน มันแปลกมากนะที่แบบแมนยูจะชนะกลางชาวบ้านเขาเพราะว่าปกติเนี่ย
ค่ะ <laughs>
ไอ้สองเกมก่อนแล้วนั้นออกช่วงออกสตาร์ทนี่โอ้โหเจอทีมระดับแบบโอ้โหทีมแบบทีมเล็กคุณยังกลางคุณยังสู้เขาไม่ได้แต่มันกลายว่าเฮ้ยกลางคุณมาชนะลิเวอร์พูล
คล็อปก็ให้สัมภาษณ์หลังเกมว่าสิ่งที่มันยากลำบากตอนนี้คือเขามีผู้เล่นจำกัด คือเหลือตัวผู้เล่นประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า คนให้เลือกใช้ แล้วคนที่เลือกใช้ได้ก็ ก็ยังดูไม่ไว้ใจไม่ได้ เกมแดงเดือดมันก็เลยพัง
แล้วมันจะกระทบ ยาวไหมคะในมุมมองว่ามันออกสตาร์ทไม่ดีขนาดเนี้ย
แต่พูดตามตรงก็คือจริงๆถามถามส่วนตัวหนูนะ หนูก็คิดว่า สิ่งที่ลิเวอร์พูลมันแก้ไม่ได้ก็อาจจะเป็นเกมแดนกลางด้วยค่ะ ต่อให้ไม่มีตัวเจ็บเนี่ย กลางลิเวอร์พูลก็ยังโหว่อยู่อย่างเงี้ย คือสำหรับแฟนลิเวอร์พูลอยากได้เควินเดอบรอยน์แค่คนเดียว ต้องการคนแบบนั้น
อ๋อ
ต้องการคนแบบสตีเวนเจอราร์ด ต้องการกลางที่แบบ
อืม
ที่สามารถสร้างสรรค์เกมพลิกเกมได้ คือตอนนี้ลิเวอร์พูลเล่นเกมแบบว่า พยายามใช้ริมเส้นวิงแบ็กสองฝั่งอะค่ะ
อ่าใช่ใช่เขาสร้างมาแบบนั้น
แล้วแล้วแล้วพอวันไหนที่เทรนต์หรือว่าร็อบโบคืออย่างทุกวันนี้ตอนนี้มัน drop ไปเยอะอย่างร็อบโบก็ไม่ค่อยเติมเท่าไหร่เติมไปก็เปิดไม่แม่นแล้ววันที่เทรนต์วันที่เทรนต์แบบว่าไม่สามารถจะส่งบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษหรือว่าเปิดบอลได้แม่นได้เกมรับเขาไม่ดีอยู่แล้วมันก็พังไปหมดนะกลายเป็นว่าลิเวอร์พูลก็โดนจับทางเล่นเกมริมเส้นแล้วทีนี้ก็ต้องไปพึ่งใครก็ต้องไปพึ่งเกมแนวรุกให้ลงมาล้วงโมซาร่าดีอาร์ตส่วนแดนกลางก็คือมันมันต้องมีคนที่คอยเชื่อมแดนกลางได้
เออก็จริง อืม อืมบอลแถวสองมันไม่มีแล้วเนาะที่จะแบบว่ากดดันยิงโกยิงไกลอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยเออที่จะขู่ว่าเฮ้ยเอ่อบอลสองของพวกกองหลังแนวรับคู่แข่งลิเวอร์พูลมันต้องเคลียร์ให้ขาดนะอะไรเงี้ยเออมันขาดไปจริงๆนะ
ค่ะ ไม่มี ใช่ ค่ะ มันไม่มีมันขาดไป
ใช่ใช่ใช่พอเรามานึกเร็วๆแล้วมันมีแต่คนออกบอลที่แบบโอเคอย่างเตียโก้เปลี่ยนบอลดีอะไรเงี้ยแต่แต่คนอื่นมันก็
ใช่
ก็ไม่เห็นแล้วมันก็เด่นแบบเด่นพวกรับแล้วเป็นมดงานมากกว่า
คือเฮนโดก็เหมือนเป็นเหมือนที่พี่บอกเป็นเหมือนมดงานคือเฮนโดก็เป็นตัวโคบอล character เขาก็ไม่ได้เป็นคนที่ต้องพาบอลขึ้นไปแล้วก็
ใช่
ทำประตูอะไรเงี้ยนานๆจะเห็นทีนึง มันไม่บ่อยแล้วก็เกมแถวสองลิเวอร์พูลก็ไม่ใช่อาจจะด้วยความเป็นเยอร์เกนคล็อปอะค่ะเขาก็ไม่ได้สั่งให้ลูกทีมเล่นเกมแถวสองอยู่แล้วเราจะเห็นแบบมันจริงมันปัญหามันมาตั้งแต่ฤดูกาลก่อนลิเวอร์พูลพยายาม
อืม
ยังไงก็แล้วแต่ต้องเอาบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษอะ คือมันไม่มีตัวแบบว่าเก็บ
อืม
ช่วงหัวกะโหลก
อ่ะก็จริง
ถ้ามันมีมันก็อาจจะทำให้ลิเวอร์พูลมีอาวุธแล้วก็มิติเกมรุกที่มากขึ้นหนูว่าจริงๆนะมีเดอะบอยตัวเดียว <laughs> อยากได้มาก
อืม เอออันอันนั้น อันนั้นมันของจริงอะนะแล้ว
อืม ใช่อะ
มันก็เป็นไปได้ยากมากอะไรเงี้ยอ่าเราคุยกันเรื่องของ
ใช่
ความคาดหวังเนาะในในซีซั่นนี้คือมันก็
ค่ะ
น่าที่จะ คือมันก็มองยากอะนะพอตัวมันเจ็บเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยกว่ามันจะกลับมาสมบูรณ์
<laughs> ค่ะ
full team แล้วก็อาจจะได้เห็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าของของคล็อปด้วยก่อนหน้านี้จริงๆเขาก็เคยมีตัวเจ็บเยอะนะตอนนั้นเขาเอาตัวรอดยังไงเล่าเปรียบเทียบให้ฟังหน่อยแล้วก็เนี่ยซีซั่นเนี้ยมันจะเอาตัวรอดแบบนั้นได้ไหมหรือว่ามันจะปรับเปลี่ยนวิธีการยังไงรวมถึงการมาของดาร์วินนูเยสด้วย
ใช่ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ลิเวอร์พูลมีปัญหาเรื่องแผงหลัง ฟันได้เจ็บแล้วก็ต้องมีการสลับคู่เซนเตอร์ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ครั้งคือสลับมากสุดเลยแต่ว่าตอนนั้นเอาตัวรอดไปได้เพราะว่า ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าถอยใครไปก็เล่นได้แล้วก็กลางลิเวอร์พูลช่วยกันได้ดีแล้วก็เกมรุกลิเวอร์พูลทำประตูได้นะตอนนั้นนะคะ
อืม
มายมองว่าจริงๆก็ไม่ใช่ว่าไม่มีตัวเลือกแต่ครอปจะเลือกหรือเปล่าก็คือ ดันคาวันโยไปเลยหรือว่าใช้ดาวรุ่งเล่นไปเลยในในช่วงจังหวะที่ไม่มีตัวเลือก ก็ถ้าไม่เสริมก็ต้องมีวิธีนี้ค่ะที่แบบเอ้ยเราก็ต้องไว้ใจนักเตะให้ลงไปแล้วทำหน้าที่ส่วนเรื่องของการเสริมทีมก็แน่นอนว่าคล็อปเองเขาก็สัมภาษณ์ว่าแบบเขาก็พอใจกับทีมที่มีอยู่แต่ว่ามันเป็นปัญหาที่นักเตะเจ็บแต่ก็ดังนั้นเนี่ยพอมันเป็นแบบนี้แล้วหนูก็ว่าทางเดียวที่คล็อปจะทำได้ถ้าไม่เสริมนะคะ
อืม
ก็คือส่ง นักเตะดาวรุ่งไปเลยลงไปให้เขาไปเล่น ก็ยอมคือเหมือนกับว่า ให้โอกาสแล้วก็ เชื่อใจเขา แต่ว่าผลงานมันจะทำดีไม่ดีออกมาแล้วก็ค่อยไปดูอีกทีหนึ่ง
อืม
น่าจะต้องเป็นมุมเนี้ยค่ะ เพราะว่ายังไงก็ดูแล้วไม่เสริม
อ่าอ่าอ่า
เพราะว่าอย่างเสริมเข้ามาก็อย่างตอนที่ลิเวอร์พูลมีปัญหาแผงหลังบาดเจ็บอย่างเสริมเบนเดวิสเข้ามาค่ะ ก็ไม่ได้ใช้
อืม
คือคล็อปเป็นคนที่อยากได้ต้องได้ แต่ว่าถ้าไม่มีนักเตะในใจก็ไม่เอา คือเขาก็ไม่อยากเอามาแล้วไม่ได้ใช้อ่ะค่ะ
อืม เออคือเขาไม่ค่อยเหมือนแมนยูนะ
ใช่
แมนยูคืออยากได้เอ่อโค้ชจะได้คนนี้ไปเอ่อบอร์ดไปเสริมให้อีกคนนึงให้อะไรเงี้ยเออมันก็น่าจะเห็นภาพชัดอย่างดาร์วินนูเยสเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันจะเปลี่ยนวิธีการเล่นของลิเวอร์พูลยังไงบ้าง
คือหนูว่าก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนไปเยอะ แต่ว่าทำให้ลูกโยนของลิเวอร์พูลมีพลังมีอิทธิพลมีคือมีเป็นอาวุธมากขึ้น เพราะว่าเขาก็เป็นคนที่เล่นลูกกลางอากาศได้ดีค่ะ แล้วก็ตัวที่ใหญ่ความสูงของเขาเนี่ยน่าจะช่วยในเรื่องของการปะทะผู้เล่นแผงหลังในพรีเมียร์ลีกได้ เพราะว่าก็บึกเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าถามเรื่องของความการเปลี่ยนเกมหนูว่าจริงๆแล้วมันก็ยังไปแบบนี้ความเป็นคล็อปอะค่ะก็คงใช้วิธีการนี้ แต่ถ้าเกิดสมมุติเราให้โอกาสกลาง ผู้เล่นแดนกลางอย่างคาวันโยเนี่ยแน่นอนแหละคนหนึ่งที่ต้องเป็นตัวเลือกตอนนี้ลงมา คือเขามาช้าไปนะพี่ในเกมแดงเดือดอะถ้าเขาได้โอกาสทั้งเกมอาจจะดีกว่านี้ก็ได้ แต่เราก็ตอบไม่ได้ค่ะ
อืม
คือนูนเยสมันเป็นดีลที่ต้องมี เพราะว่ามาเน่จะไป คือมันเป็นดีลที่ที่ต้องเอาอะค่ะ คือนูนเยสเองก็ต้องยังต้องพิสูจน์ตัวเองอยู่ ก็ยังไม่ได้มองว่าจะมาแบบยกระดับอะไรมาก เพราะจริงๆหนูว่าปัญหามันไม่ใช่แนวรุกอะคือจะย้ำเสมอว่าถ้ากลางมันดีมี playmaker มิติเกมรุกมันก็ดี
อืมใช่ ฟุตบอลสมัยใหม่มัน
ใช่
ต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ค่ะ
อืม
นูนเยสอะทำได้ดีอยู่แล้ว เขามีทักษะอยู่แล้ว แต่ทีเนี้ยต้องมาดูเพื่อนว่าช่วย support เขาขนาดไหน เพราะเขาก็ต้องการตัวป้อนเหมือนกันนะคะ
อือฮึ
มีความเร็วแต่ก็ต้องการตัวป้อนหลายๆอย่าง หนูก็เลยมองว่าปัญหาคือจะพูดว่าเขาจะมาช่วยลิเวอร์พูลได้เยอะเราก็ตอบไม่ได้ แต่เชื่อว่าเขาเป็นหนึ่งคนที่ลิเวอร์พูลต้องมี <laughs> ณตอนนี้ยังไงมันก็ต้องมีลิเวอร์พูลไม่เคยมีหน้าธรรมชาติ หน้าเป้าธรรมชาติ
ใช่
เขาคือตัวตอบโจทย์แหละ แต่ว่าที่สำคัญที่เหลือเนี่ยมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเขาคนเดียว มันขึ้นอยู่กับเกมโดยรวมทั้งหมด
ผลงานแบบนี้โอเคละมันมีเรื่องปัจจัยเรื่องตัวเจ็บนะคือล้อกันในโซเชียลมีเดียมันก็เป็นธรรมดาบอกว่าเป็นข้อองค์ข้ออ้างด้วยนั่นแต่ว่า
ค่ะ <laughs> ใช่ ใช่
ในมุมเราคือเราเราดูฟุตบอลเราก็จะเห็นแล้วยิ่งเราเป็นคนทำงานเราจะรู้ว่ามันส่งผลเรื่องของคุณภาพผู้เล่นมากผลงานมันจะเป็นยังไงอะโดยรวมทั้งซีซั่นอะเพราะว่า
<laughs> เอาจริงก็เหนื่อยหนูว่า
มันหนักนะจริงมันมันส่งผลตั้งแต่พี่เจว่ามันตั้งแต่สี่สี่แชมป์ด้วย
ค่ะ อ่าใช่ใช่ใช่
มันทำให้นักเตะกรอบมากนะ
จริงพี่โหเล่นถี่มาก
มาก
แล้วฤดูกาลนี้มีบอลโลกมาคั่นอีก
มันก็เลยพักน้อยไงใช่พอมันพักน้อยเสร็จบางทีมียูเอฟ่าเนชั่นลีกมันต้องมาเตะก่อนอีก
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะ
มาเข้านี่อีกเออก็จริงนะเอาตัวรอดยังไงเนี่ย
เอาจริงๆก็พูดตามตรงว่าเหนื่อยในฐานะแฟนลิเวอร์พูลเหนื่อยสำหรับฤดูกาลนี้แต่หนูก็เชื่อว่าสุดท้ายลิเวอร์พูลจะกลับขึ้นไป อยู่ใน top four ได้ ฝากแฟนลิเวอร์พูลกันละกันค่ะว่ามันอาจจะเหนื่อยหน่อย <laughs> แต่ว่า
อืม
เชื่อว่าความเป็นเยอร์เกนคล็อปหนูมั่นใจ In Klopp we trust หนูมั่นใจว่าตราบใดที่ลิเวอร์พูลมีคล็อปอยู่ ลิเวอร์พูลก็จะกลับขึ้นไปอยู่ในเส้นทางตัวเองได้
อืม
สำหรับแฟนลิเวอร์พูลนักเตะออกได้แต่เยอร์เกนคล็อปต้องยังอยู่ต่อตอนนี้เพราะว่าหนูก็ยังมองไม่เห็นว่า จะมีผู้จัดการทีมคนไหนที่จะมา แทนคล็อปได้แล้วเป็นเป็นในความเป็นลิเวอร์พูลแบบนี้ค่ะ ก็ต้องดูกันไปทีละนัด
อืม อะไรที่ทำให้ อ่าแฟนๆ เอาเอาบ้านเราก็ได้นะหรือว่าที่เราไปเห็นก็ได้
ค่ะ
ทำไมถึง ถึงต้องเป็นลิเวอร์พูลที่แบบครองใจคนมากเพราะว่า คือกว่าจะประสบความสำเร็จเนี่ยได้แชมป์ลีกเนี่ยมันโอ้มันสามสิบปีเนาะและคนเชียร์ที่อยู่ก่อนหน้านี้
ค่ะ
คือมันควรจะเป็น gen ที่แบบค่อยๆล้มหายตายจากไปแล้วก็เด็กรุ่นใหม่เนี่ยคือมันแทบจะไม่ไม่ควรที่จะมีขึ้นมานึกออกไหมเพราะว่าช่วงหนึ่งมันก็จะเป็นแมนยู
ใช่ <laughs> อ่าอ่า ค่ะ
ช่วงหนึ่งมันก็จะมีมีเชลซีแป๊บหนึ่งอ่ามีแมนซิตี้ซึ่งช่วงเนี้ย
มีเชลซี เพิ่งเริ่มมา
น่าจะเป็นแมนซิตี้ด้วยซ้ำไปเลยแต่ว่าลิเวอร์พูลก็โอเคมาละมาเป็นคู่เทียบที่ดี
ค่ะ
ของเราเนี่ยมันค่อนข้างชัดเมื่อกี้ก็จะถามทีละคือเราชอบจากคนก่อนไหมถึงจะไปชอบทีมอะไรมันคือเสน่ห์ที่มันดึงดูดว่าเออฉันขอเชียร์ลิเวอร์พูล
จริงๆมันอาจจะเราเริ่มจากแมตช์แมตช์หนึ่งนะคะมันก็จะมีแมตช์ที่หลายๆคนประทับใจอาจจะไม่ใช่แมตช์ที่ได้แชมป์ก็ได้แต่ว่าทุกคนประทับใจแต่ส่วนใหญ่เด็กสมัยนี้จริงๆก็มีความผูกพันในครอบครัวด้วยก็คือความผูกพันจากพ่อสู่สู่ลูก แต่อย่างหนึ่งที่ชัดเจนในลิเวอร์พูลยุคปัจจุบันที่ทำให้คนชอบหนูว่าเป็นองค์ประกอบโดยรวมค่ะตั้งแต่แฟนบอลไปจนถึง ผู้บริหารคืออย่าง เอฟ เอส จีเองก็ต้องยอมรับว่าเขาปรับปรุงลิเวอร์พูลคือปรับปรุงการปรับปรุงสนาม
อืม
การโอเคงบอาจจะได้ให้ budget ไม่เยอะเท่าทีมอื่นแต่ว่าก็มีการเสริมทัพ คือให้สิ่งที่คล็อปต้องการได้อยู่อย่างได้ฟานไดค์ได้อลิซอนเบเกอร์มา ส่วนอีกคนหนึ่งที่มีผลต่อหนูว่าก็ทำให้แฟนลิเวอร์พูลกลับมามีศรัทธาคือเยอร์เกนคล็อป
อืม
เป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นหนึ่งในองค์ประกอบแล้วก็เรื่องของทีมผู้เล่นด้วยค่ะเวลาเราไปดูกิจกรรมที่นักเตะทำในสโมสรมันจะดูเหมือนนักเตะมีความรักกับลิเวอร์พูลต่อให้เป็นนักเตะที่ อาจจะไม่ได้ลงเล่นบ่อยแต่เรารู้สึกว่าเขาเขารักเขารักสโมสรแล้วก็มันมีช่วงหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเออเขารักลิเวอร์พูลจริงๆลิเวอร์พูลเกือบจะไม่ได้ไปแชมเปี้ยนลีกแล้วลิเวอร์พูลเตะยูโรปาลีกแต่นักเตะมีใจอยากจะมา เราก็เลยรู้สึกว่าองค์ประกอบนั้นเป็นองค์ประกอบหนึ่งแล้วก็ที่สำคัญคือแฟนบอลค่ะ แฟนบอลลิเวอร์พูลเป็นอะไรที่หนูก็คิดว่าเป็นหนึ่งในแฟนบอลที่ดีที่สุดในโลก คือต่อให้มันจะมีการบลัฟอะไรกันก็ตามมันก็เหมือนเป็นสีสันนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้ว แฟนลิเวอร์พูลเหล่านี้ทำให้คำว่า you will never walk alone มีความหมายคือคุณจะไม่เดินอย่างเดียวดายมันมีความหมายขึ้นมาจริงๆมันหนูอะค่ะหนูมีเพื่อนเป็นแฟนลิเวอร์พูลมันก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เรามีปัญหาแต่เขาก็จะ
อืมอืม
support สนับสนุนช่วยเหลือหรือว่าอาจจะเตือนสติอะไรก็ว่าไปคือเรารู้สึกว่า องค์ประกอบเนี้ยก็ทำให้ลิเวอร์พูลมีมนต์เสน่ห์ แล้วก็หลายๆคนอาจจะรักขึ้นมาจากตรงนี้ที่โอ้โหแฟนบอลแห่ที่เมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมัน
อืม
มันดูแบบมีพลังค่ะ เป็นเป็นจุดประกายให้คนชอบ
จะฝากอะไรถึงแฟนแมนยูไหม เขาเขาคึกคืนอยู่ช่วงหนึ่งช่วงหนึ่งเอางี้ดีกว่า
ยินดีด้วย <laughs> ยิน ยินดีด้วยค่ะสำหรับแฟนแมนยู
อ่า แล้วผลงานมันเป็นไงคู่นี้
ก็ดูกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะ
มันจะเกาะกันไหมหรือว่าสุดท้ายมันจะเกาะเหมือนเดิม
หนูก็ประทับใจอย่างหนึ่งนะหนูรู้สึกว่าเทนฮากก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มากระตุ้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ดี ด้วยเขามีวินัยเขาแบบเป็นคนแบบคือต่างจากผู้จัดการทีมที่ช่วงจังหวะที่เปลี่ยนของแมนยูมาก็ รอดูกันไปค่ะ
เออบางทีมันพูด
<laughs> แต่อย่าพลาดขึ้นมา
อ่าใช่ใช่บางทีมันมันมันพูดอะไรอ่ามากกว่านี้ไม่ได้ไงเพราะว่าสุดท้ายเราก็ยังไม่เห็นว่า
ใช่ ใช่
คือบางที
ค่ะ
ต้นซีซั่นมันมันมีผลต่อเนื่องมาจาก จากท้ายซีซั่นก่อนด้วยนะแล้วในฤดูกาลนี้มันไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาอะไรเงี้ยเออก็เห็นชัดเลยว่าทีมใหญ่มันก็ สะดุดได้อะไรเงี้ยคือ
แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็สะดุดได้
เออ
สะดุดกันนิวคาสเซิล
ก็จริงก็จริง เอาเราดูแล้วกันแต่อันนี้ก็สะดุดไปยาวๆแหละไม่ได้หรอก
อืมได้
เปลี่ยนบ้างเออสมบัติผัดกระชมบ้างนะ
<laughs> ไม่ได้สิพี่ ไม่ได้ไม่ได้
เออเออขอขอ
อย่าต้องบอกว่าแฟนแมนยูอย่าพลาดขึ้นมา <laughs> พลาดเมื่อไหร่พร้อมซ้ำเหมือนกัน
<laughs>